สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิไปขึ้นเงินจ้ะพี่น้อง รางวัลเลขหน้า รางวัลเลขหน้าสองใบ 650 ว่าจะได้เป็นเศรษฐีไม่ได้เป็น งวดหน้า งวดหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง งวดหน้าเอารางวัลที่ 1 12 ล้าน งวดนี้ รับโชคสองใบ เลขหน้าสามตัว นี่จ้ะพี่น้อง รางวัลเลขหน้าสาม ว่าจะไปเขียนใบลาออกไม่ได้เขียน ได้รางวัลเลขหน้าสามตัว 650 จ้ะ เลขท้าย 36 36 ล่าง 36 ล่าง อันนี้ 639 เลขล่างออก 6 ออก 36 อันนี้ 39 มันกลับหัวจ้ะพี่น้อง อันนี้เลขหน้า 650 650 งวดหน้าเอาใหม่ งวดหน้าเอาใหม่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ 650 3639 เลขล่างออก 36 กลับหัว ช่างใหญ่เอาเสียแล้วเตี๋ยว จะไปทำงานแล้วจ้ะพี่น้อง วันนี้จะไปขึ้นเงินค่ะ ไปขึ้นเงิน เป็นคนรวย เอาหมวกแล้วแม่นบ่ เอาหมวกแล้วใช่ไหม พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะพี่น้อง รางวัลเลขหน้าสามตัวค่ะ วันนี้ รับทรัพย์ ได้แค่ไหนก็ดีหมดแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ